สวัสดีค่ะ บุ๋มนะคะ ตอนนี้อยู่อังกฤษเนาะ เป็นวันแรกที่อยู่ในอังกฤษนะคะ ก็มาเยี่ยมคุณแม่นะคะ แล้วก็ ตอนนี้อากาศก็เย็นเย็นสบายสบาย นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณช่วงบ่ายโมง เนาะ ก็ทำช่อง YouTube ครั้งแรกนะคะ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ นี่อากาศก็เย็นแล้วก็ฝนตกนิดหน่อย นี่ก็จะเป็นบ้านของคุณพ่อนะคะ นี่นะ ตรงนี้จะเป็นตึก เอ่อ เป็นเขาเรียกอะไรนะ ตึกเก่าที่สร้างมาประมาณสามร้อยกว่าปีแล้ว อากาศเย็นมากแล้วก็สดชื่นด้วยค่ะ เมื่อเช้านี้เดินออกกำลังกายนิดหน่อยกับคุณแม่ ก็ หนาวมากสำหรับเรานะ สำหรับสำหรับบุ๋มนะคะ บ้านของป๊าป๊าก็จะเงียบนิดนึงค่ะ ไม่มี ไม่มีคนเท่าไหร่เนาะ เขาก็ทำงานเขาก็อะไรกัน นี่ก็เป็นบรรยากาศหน้า หน้าบ้านนะคะ เย็นมาก เย็นสบายมาก ก็จะเป็นบ้าน บ้านเป็นหินหมดเลย บ้านก็จะเป็นหินโบราณหมดเลย บ้านทุกหลังที่นี่ก็ สร้างมาเกือบสามร้อยปีแล้วนะคะ ก็จะมีเตาผิงมีอะไรที่มันเป็น แบบว่าเมืองเก่าอะเนาะ เมืองนี้เมืองที่บุ๋มอยู่นี่นะคะ ชื่อเมืองว่า Middleham Leyburn วันนี้ฝนตกนะคะ เลยไม่ได้ไปไหนก็ พรุ่งนี้ถ้าเกิดว่า ไม่ได้ ไม่มีฝนไม่ไม่หนาวมากแม่ก็จะพาไป ดูเมืองเก่า นะคะ นี่เป็นบ้านเพื่อนบ้านเนาะ สวยน่ารัก เขาก็อยู่ในบ้านกันเพราะว่าฝนตกค่ะ นี่คือทางลงทางบันไดลงบ้านของป๊าป๊าบุ๋มนะคะ ป๊าป๊าใจดี แม่ก็ใจดีมาก นะ เดี๋ยวก็ จะเห็นแม่ในคลิป นี่เป็นคลิปแรกเนาะ คลิป คลิปแนะนำนิดนึง นี่เป็นสวนดอกไม้ของบ้านบุ๋มนะคะ คุณแม่ปลูกไว้ เล็กๆน่ารัก ในบ้านก็จะเป็นเก้าอี้ Good morning ค่ะทุกคน วันนี้นะคะ คุณแม่จะพาไปเดินเล่นในเมืองเก่า สามร้อย ปีของ Middleham ค่ะ ตอนนี้เป็นวันที่สามของบุ๋มนะคะ เออวันที่สองของบุ๋มนะคะ อากาศเย็นมาก มีไอด้วย มองเห็นเปล่าไม่รู้ นี่คุณแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ มานี่
มามีจะพาไปเดินเล่นค่ะ อากาศอยู่ประมาณกี่องศา
ตอนนี้เหรอ เราดูก่อน
อากาศเย็นมาก อากาศดี ไม่หนาวมากนะคะ นี่ก็เตรียมเสื้อมาด้วย
ตอนนี้ก็อยู่ที่ เจ็ดองศาอ๋อนี่ไม่ใช่
อุ๊ยลมพัดมา
มิเดิลมิเดิลแรม สิบเอ็ดองศา
วันนี้ตอนนี้ สิบเอ็ด องศาค่ะ วันนี้วันที่ สี่ ตุลา
นี่ไง
สองพันยี่สิบ สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นเมืองเก่าที่เราบอกนะคะ เป็นเมืองหินทำจากหิน แบบว่า อื้อหือ ดีมากเลยอะ ได้ยินเสียงระฆังเบาๆไหมคะ ระฆังเบาๆ ต้นไม้สีเขียวๆ อันนี้เมืองเก่านะคะ แต่ถ้าเราเข้าไปข้างในเราก็ต้องจ่ายเงิน เข้าไปดูได้ แต่เราดูข้างนอกก็พอแล้ว ก็สวยอยู่ นี่ก็จะเป็นทุ่งนา เอ้ย ทุ่งหญ้านะคะ ก็จะเป็นคันทรีมากๆเลย อันคุณแม่นะ หม่ามี ดูม้า ดูดี แบบ อันนี้ดูหมอกอะ แบบว่ามันจะเป็นหมอกความเย็นเนาะ เมฆหมอกความเย็น แล้วก็อากาศ สิบเอ็ด องศา แล้วก็แบบว่าลมพัดเบาๆ เนี่ยค่ะ ว้าว เขียวชอุ่มมากเลยอะ
อันนี้อันนี้น่าจะเป็นคอกม้า
จริงๆ นี่จะเป็นคอกม้านะคะ
เขาเลี้ยงม้าเพื่อจะให้ขี่ รอบๆชมเมืองอะไรแบบ
อ๋อ นี่ก็จะเป็นคอกม้านะคะ คุณแม่บอก แล้วก็จะมีแบบว่า ให้ ให้ ให้มา เลี้ยงม้าเพื่อให้ใช้ม้าขี่รอบชมเมือง อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เขาก็จะขี่ ขี่เข้ามา
อืม ดูน้องม้า น้องม้า
อ๋อลงมา ลงมาฝั่งนี้
นี่เมืองเก่า ดูดิ เห็นไหมคะ ข้างหลังก็สดชื่น อันนี้เดินเล่น เดินเล่นใกล้ๆ ใกล้ๆบ้าน ใช้กล้องมือถือนะคะ มือใหม่หัดทำ ช่วยติดตามด้วยนะคะ <laughs> ติชมได้นะคะ พร้อมที่จะแก้ไขปรับปรุง รถสีแดงด้วย โอ้โห Morning มีรถขับผ่านพอดีเลย เห็นไหม รถสีแดง และรถของ คนที่ทำงานแถวนี้แหละค่ะ ถนนหนทาง สวยไหมอ่ะ โอ้สวยเนาะ นี่ประเทศอังกฤษนะคะทุกคน อันนั้นก็เป็นทางเข้าบ้านเรา อันนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ของเมื่อกี้นี้ อันนี้เป็นบ้านคนหมดเลยนะเนี่ย จะเงียบๆสงบสงบ เขาก็ห้ามเสียงดัง มีหมามีเป็นนางแบบ เดินพาชม ฮัลโหล โอ้มัน มันสวยเนาะนี่บ้านคนใช่ไหมนี่คือบ้านคนอยู่จริงๆใช่ไหม ดูสิ มันคลาสเนาะแบบว่าคลาสสิกแบบว่าสวย
ก็จะเป็นที่นี่มันจะเป็นเมืองท่องเที่ยว
อ๋อที่นี่ก็เป็นเมืองท่องเที่ยวด้วยเนาะ
ท่องเที่ยวเพราะว่าเป็นเป็นมีนี่ไง
เป็นเมืองเก่าเหรอเป็นเมืองเก่าสามร้อยปีเขาเป็นเมืองท่องเที่ยวด้วยเมืองที่เราอยู่เนี่ย ดูดิ มองเข้าไป เขาก็จะสร้างมันเหมือนกันนะคะเป็นแบบ หินเนาะเพราะว่ามันทุกหลังทุกหลังเลยจะอายุกว่าสามร้อยปีแล้ว
บางหลังมากกว่านะ
เหรอ
อืมเพราะบางหลังที่เขาสร้างมาก่อน
บางหลังเหรออ๋อเดี๋ยวค่อยตัดออก
เนี่ยเรามาถ่ายรูปตรงเนี้ย นี่ก็มีประวัติแต่ว่าไม่รู้ ต้องถามเลียว <laughs> ต้องถามก่อนว่า
เดินเล่นไปเรื่อยเนาะ ก็ดูดูบุ๋มคุยไปเรื่อยนะคะทุกคน กินอะไรไปไหนวันไหนเดี๋ยวก็ ก็จะ ขายเรื่อยๆเนาะ อากาศเย็นมาก อากาศเย็นสำหรับสำหรับบุ๋มนะคะบอกไว้ก่อนนะเพราะบุ๋มเป็นคนขี้หนาวตอนนี้สิบเอ็ดองศา เงียบสงบมาก ตอนนี้เราก็กลับเข้าบ้านกันแล้วนะคะหลังจากที่เราเยี่ยมชมเมืองเล็กๆน้อยๆเมื่อสักครู่นี้นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้บุ๋มด้วยนะคะ I am Violet นะคะยังไงก็ฝาก บุ๋มไว้ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะสำหรับวันนี้